ครับกราบสวัสดีเนาะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมช่องข้างล่างของขังจากธรรมชาติเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับพามาเบิ่ง กาฝากเนาะครับกาฝากบักต้นบักตูม ซาอุนะครับหรือว่าบักตูมแขกนะครับนี่เห็นอยู่บ่ครับนี่ นี่กาฝากต้นบักตูม ซาอุนะครับหรือต้นบักตูมแขกเนาะอันนี้เห็นอยู่กิ่งเดียว นะครับเห็นอยู่กิ่งเดียวนี่นะครับนี่ใบของเพิ่นนะครับ นี่เป็นใบต้นบักตูมซาอุนะครับหรือว่าบักตูมแขก หรือว่า สะเดาบาเรนนะครับหรือว่าต้นสะเดาบาเรนเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตเนาะ ตัดลงมาให้พี่น้องได้ชมนะครับถ้าจักข้าวหนึ่งนะครับ นี่ ให้เบิ่งต้นเพิ่นนะครับมีกาฝากนะครับก็อยู่เทิงนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะตัดลงมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับพี่น้อง นี่กาฝากต้นบักตูมซาอุนะครับ อ่านี่นะครับ กาฝาก ต้น บักตูมซาอุหรือว่าบักตูมแขกนะครับนี่งามขนาดครับเป็นกาฝากชนิดเลื่อยนะครับ เป็นกาฝากชนิดเลื่อยนี่ยาวมาหอดพี่เลย อ่าสวยงามครับ อ่าสะสมร้อยแปดครับอันนี้ นี่นะครับเห็นบ่ งามครับนี่ สวยงามครับ ใครอยากได้นะครับหรือว่าอยาก ได้ไปสะสมนะครับ อ่าติดต่อมาได้นะครับ กับฝากต้นมะตูมซาอุนะครับนี่ งามๆเลยนะครับก่อนที่จบคลิปนะครับก็ซอยกดไลค์นะครับกดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อให้ส่องข้างล่างของขลังจากธรรมชาตินะครับเฮ็ดคลิปต่อไปได้เด้อขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณครับ